บ่เป็นหยังจับระบบมือนั่น เอาจับให้มันตัว
เออ
เคยเห็นแต่ในโทรทัศน์
พูด
อย่าไปเบิ้งซุ่มนั่นมันเปลี่ยนไฟตัว ซุ่มนั่นมันได้เสียบปลั๊ก
เออ
เบิ้งชัดๆเบิ้งเจนๆซุ่มนี่มันจังบ่ได้เปลี่ยน นั่นแพ้เอ้ย
ว่าไง
บ่ว่าจะอยู่หน้าห้างอยู่ทางล่างก็มีเงิน สาธุเด้อเกิดสนาดังจังสิเด้อ
เอาไปเอาไป
สาธุเด้อให้กูตดดังจังสิเด้อปีหน้า ก็สิคุ้มฮอดกะงอนผุนว่าดากนั่น
ไปหาเก็บเอายังนั่นน่ะ
เก็บเอาเงิน
โอ้เจ้ากับหุ่นเจ้าคว่ำเนาะ
ก็ได้ฮอดเกิบ
ว่าย
เอาเกิบผู้ใดมาห้างแท้
อันนี้
ซื้อไม่เลยเด้อ
กายัง
ขายอ้อยขายมันไปซื้อไม่นะเกิบนั่น จ้า
ฮะ
จ้าจ้าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะนี่มันได้เลยมัน
โอ้ยมีแต่เงินแพ้เอ้ยมึงตายอยู่หัน กูบอกแล้วมึงอย่าลองหลายก็ต้องลองดอก ลงมาเก็บเอาเงินอย่างเดียว
ไฟห้องจุดปากซีแล้วเพราะท่านได้เด็ดเดียวเนี่ย
แล้วแต่เธอ บาทนี่กูได้ค่าน้ำมันแล้ว พอดีแหละน้ำท่วมเขา ได้หอดค่าเขา เอาสวัสดีค่ะ
เอ้ายายยาย
จ้าจ้า
ยุทธายรถเจ้าเป็นกระสอบหยังกระสอบมาใส่หยังนั่นน่ะ
ว่าจะมาใส่เขาไปกิน
เขาอยู่น้ำทางถนนนั่นบอก
บอเอาดอกอันนั้นเขาเพราะท่านแหง มาเอา ย่านย่างเดียวได้แพ้
ย่านหยังยาย
ย่านเป็นเขาพันผสม จะเขาดอเขากลางจะเขาใหญ่
คือว่าจังสันยาย
โอ้ยหาละเกียไม่หอดเขาเจ้า
เจ้าไปเอาอยู่ใส
เอาอยู่วัดนี่ล่ะอยู่กองกฐินอยู่นั่น จะเขาสารเขาเปียกปนกันหรือเปล่าอย่า
เออ
เธอจังไหนได้จักสิไปมาหรือสิไปหนึ่งเลย
โอ้ย
ไปบ่ท่านได้แพ้เอ้ยมีแต่คนเอิญแท้ ว่าแล้วจะเอิญกู
บ่หนาขึ้นก่อนเลยข่อย
ขอบคุณหลายๆค่ะ
เอาเป็นมาหาเงินโดยเฉพาะบ่เดือน
เอาบ่ได้มาหาหน่อไม้เด้อ ตั้งแต่ไปชนบทก็ได้ปลามาเป็นโลหุ่น
เอาโลดเจื้อนเอาโลดกูไปไม่ได้ดอกกูฆ่าสายไหม กำกูดอกกูได้ถือสายไหมบัดนี่สิไปก็ไปไม่ได้บัด
เออ
จะมันไม่ลามกูไอ้ครึ่งว่านี่เนาะสู
ค่อยบอกแล้วว่าให้ไปไม่ลอย
ของข่อยข่อยบ่ให้เด้อ
เอออันบ่ได้เด้อ
ของไผของมัน
สิโตนแม่นั่นล่ะ
ไม่ไผไม่มั่นเด้อ
เอากูบ่ใส่ก็ได้แต่ละไม่แม่กูย่างไปหาพี่น้องกูก็ได้ตัว
พระเจ้า
คุณน่ะไม่ยย่องหากูอยู่หันไม่ยย่อง
ยายมอด
เอ้า
พระเจ้าว่าเอิ้นไม่ยายมอดมาน้ำแนวว่าซั่น
ว่า
เอิ้นลงมาพี่ว่าซั่น
อันลูกแพ้ให้มันยืนตายอยู่ทั้งห้านเลยเนาะ
มันตายแล้ว
คุณเอาควักไวๆไปลงไปเดี๋ยวคอยสิร้องเพลงถา ไปโดด บ่คอยไม่ร้อยบ่เอาไม่ร้อยไป บ่ไปนั่นละไปเดี๋ยวสิเว้าสวนข่อยอีกละ ขันแล้วเอาสวนปิดเลยได้ไหมนะ
เอาเขาซื้อมาเว้าตัวไม่เขาไม่ได้ซื้อมาขัดแอวไว้นี่แหละ
เจ้าเฮ็ดถือแล้วไอโอโม่
สร้าง
พอดีสามคนอีกว่างพอดีวะ
ไปล่ะ
เรียนเหมือนขึ้นสอดแจกอะไร
จ้าขอบคุณหลายๆ
ไปยังละเจือน
ก็เจ้ากำหำไม่ยายจืด ผู้ชายหรือผู้หญิงพะนะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้คนก็ว่าคนเป็นผู้หญิงเออก็จะถือเออไม่ไงติพะนะ
โอ้ยไม่ใหญ่เอิญซื้อๆได้ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่นั่นน่ะ
เออใช่ มาบังดูพะนะกำปูพะนะ เอามาคือกบตายเพียบ
โบแมนเดี๋ยวเบิ่งใครหำวันบักไก่สา
เพื่อน กูเอาบ่ได้
ไปหยัง กูคิด ไปหยังก่อน
กูแค้นเงิน
โอ้โห อ้าวข่อยว่าดาวมากก่อนเลยเนาะยายเนาะ
ขอบคุณด้วยแม่เอ้ย
เออไม่ต้องไปไซดอกบัดเนี่ย
มีหอดคนหอมแก้มแหม่
ว่าย
เพิ่นว่าจังซี่ล่ะ
บางไหนยาย
อันข่อยอันคิดอันเขาหอมแก้มแน่พะนะ
ปัจเจ้าว่าจังไหน
โอ้ยคันสิหอมแก้มข่อยจมดากมาดมซะข่อยว่า
โอ้ยจืดเลยไปลองไปเล่นอยู่ใส่กับพ่อสบายใจซ้ำมาเล่นอยู่บ้านหินแตก
หิน บ้านยังก่อน
หินแตก
โอ้ยบอกสัดๆแม่อย่าว่าหีแตกเลยตัว
เอาว่าไม่ให้แม่งร้อยข่อยจะได้มาแตกเงินเนี่ยพะนะ
เอามีหน้าที่ลองไปนะคนเห็นหน้าค่าตาเพิ่น
กู ก็ว่ากูดีใจคักเด้อมื้อนี้วะ ได้แล้วแม่งร้อยนี่ว่าฉะดอก
ซ้ำกันก็ไปเหตุการณ์กุศลซ้ำ
เอาแม่ ค่าแรกเศร้าหนึ่ง
มีการต่อกันพร้อมหมดอย่าง
เอาร้านค้าเด้อ
วางไหน
เพิ่นขายของได้วะล่ะ
ไม่ยัง
คันขายบ่ได้บอก
ฮะ
มีวีซ่า
คันขายบ่ได้สิบอกเพิ่น
โอ้
บอกว่าจังไหน
รับรองว่าหมดเดี๋ยวนี้
มีเคล็ดลับบ่
มีตัว
ว่าจังไดอ่ะ
ติดป้ายคือกันทุกร้านโลด
ว่า
ลงทาน บ่หมดเดี๋ยวนี้เตะปากกูโลดนะ ขอบคุณค่ะ
เออ
ขอบคุณค่ะแซ่บว่าล่ะ
เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ย่ายหมอดกับย่ายจืนให้สิมอบให้ทั้งบาทเด้อครับเด้อ
เนี่ย โอ้กูหนีดอก
อย่าเด่น อย่าเด่น
ขอบคุณหลายๆ
อย่าเด่น อ่ะนั่นละแพ้เงินแพ้ให้ทั้งวัดเด้อครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะฮะ พ่อตาแพ้ให้ทั้งวัดตื่นลุบ
เดี๋ยวพาพี่น้องย่างเบิ่งเนาะ พี่น้องเพิ่นให้การต้อนรับ
เลขก็บ่ได้จ่ายเขาอยู่
ดี
เอาเว้ากันเป็นกันได้นี่มันแพ้เงินหรือมันหยัง เอาให้มันขาดได้ทะเลาะกันก่อนได้ว่ามันมาทะเลาะกันที่หลังได้
น้ำใจน้ำใจ
ว่า
เออ
เพราะกูสบายใจเนี่ย
คุณลาบัดแล้วงานเพิ่นจังสิเว้า
พ่อแต่เขาบ่บอกได้โอโม่บ่บอกได้ว่าแพ้เงินให้วัดเนี่ยทำใจลงไปหาแพ้พอถ้ามานับแล้วยกให้วัดเบิดเด้อมัน
ใส่ละมัน
โอ้ย
ไปทางใดไหลจืดเมื่อไรจิ
เอาเพิ่นว่าจะมาหลายคนหลายกูเบิดแล้วว่าซั่น
ขอบคุณหลายๆแม่เอ้ยอบอุ่นอบอุ่น
หมู่เจ้าก็ได้เนาะจนเข้าได้ว่าจนพี่น้องได้ว่าอย่ามาหลายคนหลายมันสิเบิด
แซ่บบ่
ลงมาตัวนี้เด้อสองคนตัวนี้เด้อผู้สามจะลงมา
บอกว่าข่อยบ่ลงไปดอก
เสียงมึงอยู่ใส่
ข่อยพิจารณา
เอามาขึ้นนั่งไก่แท้
จงเดินไว้ถ้าเต้น
อย่าโกรธไอ้มอด
โอ้ยเนาะ ผู้เฒ่ากันจังสิแหละขอบคุณค่ะ
ไอ้มอดไอ้มอด
ฮะ
เพิ่นหลวงพ่อกับมีเด้ออยู่กุฏิพุ่น
หลวงพ่อน่ะ
เออไปหาเพิ่นเด้
อันนั้นเพิ่นสิให้วัตถุ
แล้ว
วัดทุน
เสียงเราว่าเราจะจำวัดอยู่เนี่ยหลวงพ่อ
บ่เดี๋ยวเป็นการเป็นงานแล้วเอาเรื่องอยู่ดอก พ่อแล้วบ่
มานั่งอยู่ใกล้ๆนี่แต่มานั่งทับมาใกล้ๆเนี่ย
เออไอ้มอด
โอ้โอ้ลืมเอาไว้เต้น
เออ
เอาไว้เต้น
พ่อแล้วบ่เงินอยู่ในกระตานี่ ฮะ
ก็มีแต่สิเมื่อเท่าแล้วไป
กันพ่อแล้วก็มาเอามานับร่วมกันไปวัดก่อนเนี่ย
ยังว่าดูหลาย
บุญบ้านค่ะ
อ่ะ
บ้านหินแตกพี่น้องจ้า
นะครับ เอาเบาโน่หัวมวนกันไปนะครับต่างพี่น้องได้สัมผัสกับศิลปินบ่ว่าจะเป็นย่ายมอดและกาย่ายจืนนะครับซึ่งลงไปสัมผัสกับพี่ๆน้องๆโดนที่ปีเทือเนาะพี่น้องเนาะโดนที่ปีหนนะครับ
วันนี้เป็นบุญกฐินเนาะค่ะพอดี คำมอด เพิ่นว่างงานพอดีค่ะยายจื้นแล้วก็ลูกแพร เพิ่นก็เลยได้มาซอยน้องโอโมเนาะค่ะกับ น้องไส้
พี่น้องผู้ละคนเพิ่นกะ
โอโมโปงลางสะออนค่ะเพิ่นก็ได้มาเข้า
บ่ได้สัมผัสจ้าเทือเคยเบิ่งอยู่ตั้งแต่ใน YouTube ในทีวีใน
ฮัลโหลเพิ่นว่าอัน ยุกกองกฐินคือบ่ไปว่าซั่น ไปนั่นได้หอดกล้วยเด้อเพิ่น
บ่ท่านได้ถวายกฐินเด้อกล้วยอย่าเอาไปเอาเด้อ
เอา
เห็นบ่
ไปมองหันอันตรายจึง
ไม่อยากอ่ะ
อันตรายตัวเงินเต็มตาเนาะเดี๋ยวเพื่อนเราใหม่มาให้เสียบตัวนั้น
เอาอะไรคะ
โอ้ยยานคักเนาะยานคักเนาะ
ว่าเป็นอย่างดอกสิเฮ็ดอยู่เฮ็ดบุญน่ะนะ
เออ
ดีแล้วมื้อนี้เป็นงานบุญหมู่บ้านเนาะงานกฐินงานมหากฐิน
แม่
แสดงถึงความรักความสามัคคีของหมู่บ้านตัว
เอาอะไรคะ โอเค
ไทยเฮากับคือกันได้หมอด
นี่แล้ว
ไทยเฮากันบุญบ่ถึงกันก็บ่ได้มานะครับเพราะว่าไอโอโม
แม่
เราโทรไปฉุกเฉิน
โอ้ย อย่าว่าบุญบ่เทิงต่อน้ำมัน
เอาเบาซื่อๆถ้าปกติคอยเดินสายซุมือกับสาวหน่อยเป็นบาดแพง
ครับ
มือนี้จังไหนโอโมโทรหามาบ้านมืออื่นได้ว่างบ่พอมันก็ว่างอีหลีว่างผู้ดี มีมืออื่นอยู่อำเภอนางรอง
อืม
แล้วก็วันที่7ก็ว่างไป
จ้ะ
พอดีมื้อนี้ค่อยก็ไป
นี่อีกว่าวันที่7สิมาอีกวะ
มี
อยู่ไสล่ะ
เพิ่นกำลังตัดอ้อย
มายังล่ะ
เอากะสิมาเอากากก้อยไปจัง หาเก็บล่วงไปจังสันตัว
บานนี้ก็เอาสู่รายการนะครับหลังจาก
บ่ ทันขึ้นเวทีเด้อพี่น้อง
ยายจืดยายหมอดนะครับ ไปหาพี่ๆน้องๆแล้วนะครับ แพเงินกับพี่กับน้องจากทางวัดแล้ว
คอยปิดเงินปิดไม่แล้วนะปิดเงินหมดนะ
อ่ะรักสาวนครสวรรค์นะครับมอบพิเศษสำหรับพี่น้องแฟนเพลงสู้
ค่ะพี่น้องจั่งค่อยมาพ้อกันคลิปใหม่ค่ะสวัสดีจ้า
ผู้สู่คนเนาะพี่น้องเนาะ